ปัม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 ปะดัมปะดัมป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 ัม โอเคครับผมก็ได้เวลาไลฟ์สดแล้วเนาะถึงวันนี้จะเป็นวันพุธก็ตาม <laughs> โอเค ก็สัปดาห์ช่วงนี้สัปดาห์นี้ของผมนี่คือเป็นสัปดาห์หยุดเตรียมสอบเนาะวิทยาลัยโอเค โอเค จูจูดูดูดู ปึ๊บ ครับผมก็สวัสดีนะครับ <coughs> โอเค ไงครับผมก็สวัสดีนะครับ ได้เวลาไลฟ์สดละ ถึงจะรู้สึกว่าผิดที่ผิดเวลา โอเค <coughs> I wake up midnight to finally fall up สวัสดีครับโถโอเค พูดไม่ดีเลยนะ วันนี้เล่นแมปอะไรดีครับผม ก็จะมาลองเล่นAnimatronics Help Wanted เนาะ อ๋อ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ โอเค เหมือนอัปเดตไปไม่นานมานี้ มา ลองดูหน่อยสิ ถ้าผมหลุดเนี่ยแปลว่า พังนะ เฮ้โหลโหลโหล โหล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  โอเค ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอปรับแนวนอนก่อน ชึบ เรียบร้อย อึ๊บ <coughs> ก็ไลฟ์มาแบบแบงก์กาโม่เลยเนาะ แบงก์กาโม่เฟดดี้รู้จักหรือเปล่า เอาแมลงสาบปีเตอร์มาไง <laughs> แมลงสาบมาไงเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็ Animatronics Help Wanted กดปุ่มไหนก็ได้เพื่อดำเนินการต่อ จัดไป อู้ หลอน นี่คือเขาอิงมาจากFNAF AR เลยนะ ใช่ไหม หรือว่า Help Wanted นะ Help Wanted เออ โอเค ก็ดูน่าหนุกนะครับ ใช่ครับผม สนุกมาก คือยอมรับเลยว่าสนุกจริงๆนะ แมลงสาบแห่งอนาคต รับ add ผมอย่างเดียว ไปเม้นไว้ในคลิปล่าสุดของผมก่อนนะ ที่ไม่ใช่ live stream อ่ะ คือผมไม่ว่างจะรับ add จริงๆ แล้วผมก็จำไม่ได้ ID ที่ส่งไปให้รับ add อ่ะ คืออันไหน ใส่หน้ากากเพื่อซ่อนจาก animatronic ใช่ โอเค กดข้ามไปแล้วกัน Hello everybody.
Are you having fun yet? That's great to hear.
ใช่ มันดีมาก มา ปึ้ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เม้นว่าอะไรอ่ะ